ห้ามว่าห้ามด่าพี่นะ พูดกับพี่เพราะๆด้วย
เอาน้ำมากิน
ไม่งั้นพี่หนีไปเลย
เร็วๆคันคอคอแห้งเหนื่อย
เอาเปิดเอง
แล้วไม่มีแก้วให้กินใช่ไหม
ดกไปเลย คนมีบุญเห็นยัง พักก็ห้องพัก VIP ดู ห้องมี18 ห้อง
ส่วนต่าง2,000
ฮะ
ส่วนต่าง2,000กว่า
ส่วนต่างเท่าไหร่นะ
2,000กว่า
โอ้ย เด็กๆ โรงแรม3คืน100,000
เปิดไฟให้มันสว่างหน่อย
เมื่อกี้เขาบอกว่าห้องละ1,300ส่วนต่าง
3,500เบิกได้1,000เดียว
เลิก โอ้โห ฟังเป็น1,300
เราไม่ได้
เบิกได้
เราไม่ได้เบิกได้1,800หรอ
งั้นเราก็พัก สักเดือนนึงดิ คืนละ2,000 เอง
หมออยู่คนเดียวเลยเฮ้ยแค่2 วันนี้ก็อึดอัดแล้ว